พระเจ้าประทานพรให้แก่ไอดีนี้เถอะส่งถ้วยธาตุไม้มาให้ Tighnari เขาทีมันจะได้แรงกว่านี้ ถ้วย attack มันแรงไม่เท่าเฮ้ย ได้ถ้วยสองอัน
主練満員だよ。
วู้ Lakoi Play สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รีวิวไอดีตอนที่ สองร้อยสิบหก ของช่องเรานะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ไอดีของคุณชายเขียวนะครับ โอ้โหไอดีมาสายเขียวเลย เดี๋ยวใช้ดูว่าไอดีนี้เนี่ยเขียวขนาดไหนนะครับ เขียวจนแปลกใจมากๆเลยนะ ก็คือเนี่ยมาถึงเนี่ยมีตี้ไม้จัดเต็ม Tighnari เวลเก้าสิบ ถือธนู hunter ด้วยนะครับ และมากไปกว่านั้นนะครับให้ดูนะ artifact สีเขียวเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเช่นกันนะ โอ้โหนี่เลยนะ แล้วก็อาวุธหลายชิ้นเนี่ยก็เป็นสีเขียวนะหอกเจ็ดสองอันเป็นต้นนะ โอ้ย ก็ก่อนจะเข้าไปดูว่า ไอ ดี นี้เนี่ยมีอะไรมากกว่านี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะครับ ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้ด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด sub เนี่ยก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ของเรานะชื่อ Lakoi Play เช่นกัน และสุดท้ายฝากผู้สนับสนุนของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัย โดยเฉพาะชาว Genshin มีแพ็คต่างๆ มากมายถูกกว่าเติมเองในเกมประหยัดกว่าเห็นเห็นเพียง add ไลน์ at richman shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com เติมเร็วดังสายฟ้า ดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกถึง Richman Shop มาได้เวลาชำแหละ ไอ ดี นี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ขอดู Tighnari ตัวนี้ก่อน คือดูอวยมากๆนะครับเนี่ย Tighnari the best my lover โอ้โห สุดที่รักพี่ติ๊กอะไรแบบนี้นะฮะ
君の虜にな。
อวยมากๆนะครับ Tighnari เวลเก้าสิบนี่ Hunter Part ขัดหนึ่งเวลเก้าสิบ โอ้โห ไม่เปิดกลุ่มดาวนะ <laughs> หรือว่าอวยขนาดนี้เข้ามานี่ตอนแรกคิดว่า ซี หก ละ แต่ปรากฏว่าเป็น ซี ศูนย์ นะครับ Artifact เป็นสี่ Wanderer นะไหนดูถ้วยสิ น่าจะถ้วยไม้หรือเปล่ามาดูกัน ถ้วย Attack เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะฮะ โอ้โห ยังไม่มีถ้วยไม้นะฮะ ไอดีนี้ หรือมีแล้ว ยังไม่มีนะครับ เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย ว้าว โว้ พรสวรรค์สิบสิบสิบเฮ้ย เอาเรซินไปลงพรสวรรค์ก่อนนี่เอง ซึ่งซึ่งก็ไม่ได้แย่นะ ก็โอเคนะ โอ้โห แต่ดูจริงว่ะ แต่แปลว่าช่วงนี้เนี่ย ฟาร์ม artifact รัวๆเลยใช่ไหมอ่า เดี๋ยวผมจัดให้คลิปนี้ผมบอกเลย ดัน artifact เซตไม้เนี่ย ผมว่าผมโอเคอยู่ ผมได้ ผมได้เซตสีเขียวตรงตรงธาตุถ้วยถ้วยอันเนี้ย ผมได้ตรงเซตมาสองชิ้นแหละ ถ้วยเซตเนี่ย ผมว่าผมได้อยู่ เดี๋ยวผมฟาร์มให้นะฮะ ผมฟาร์มให้ เพราะดูแล้วเนี่ยอวยมากเนี่ย โอ้โห จัดเต็ม คิดเลขคิดได้เมียสวยเลยนะ แต่ด้วยความที่เป็นถ้วย attack เปอร์เซ็นต์เนี่ย มันก็เลยสามารถปรับได้อีกนะ ปรับเปลี่ยนถ้วยได้อีกนะ อี เอ็ม นี่ก็เยอะใช้ได้ด้วยนะ โอ้โห เดี๋ยวนะ อี เอ็ม สี่ร้อยหกสิบ กว่าเลยเหรอ เป็นนาฬิกา อี เอ็ม แน่นอน อ่า นาฬิกา อี เอ็ม นะครับ แล้วก็ เอ่อตัวถ้วยไม่ได้บวก อี เอ็ม เยอะนะ สามสิบเจ็ด หัวเป็น crit damage นะ crit damage ที่แบบไม่ได้บวกอะไรดีๆตรงนี้เท่าไหร่ด้วย แล้วก็อันนี้ โอ้โห นี่ไงดอกไม้ อี เอ็ม แปดเก้า นะฮะ คือ crit rate crit damage ดูน้อยไปเลยไปไปหนัก อี เอ็ม มากๆเลย ขนนก อี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับ โอ้ รวมกัน สี่ร้อยเลยเหรอ น่าจะเพราะว่ามีไอ้สันพ้องด้วยมั้ง โอ้ แล้วก็เป็นคอนเล่นะครับเวลสี่สิบนะ ถือ Skyward Harp แต่ที่น่าสนใจคือ Artifact เนี่ย บวก ยี่สิบ ทั้งตัวนะ เป็นเซต Deepwood Memory ด้วยนะ มาดูถ้วยก่อน ถ้วย Attack เปอร์เซ็นต์ นาฬิกา Energy Recharge นะครับ ที่ crit damage ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะฮะ ขนนก crit damage ห้าเปอร์เซ็นต์ Def เจ็ดสิบหก ฮะ ขนนกนี่ไม่ค่อยดีแต่เหมือนจะรีบอัพเพราะรีบใช้หรือเปล่านะฮะ อันนี้คือเอาจริงไม่น่าอัพเท่าไหร่นะ เป็นผมก็จะไม่อัพอันนี้นะ ดอกไม้พอได้ ดอกไม้พอได้มี crit rate มี crit damage แต่ว่าเหมือน roll แอบต่ำนะ สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่แบบ roll ต่ำมากเลย แล้วก็ Energy Recharge สิบหกจุดแปด แล้วก็มีหัว crit damage ที่บวกเลือดพันหนึ่ง คือเอาจริงแต่ละอันดูไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ ไม่ไม่ได้คัดเยอะว่างั้นเถอะ เหมือนได้มาก็อัพเลยอะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็คือคอนเล่นะ โหเดี๋ยว คอนเล่ ซี สี่ เลยเหรอ ว้าว คอนเล่ ซี สี่ เลยนะ แต่พรสวรรค์ยังไม่ได้อัพอะไรนะครับ อ่ะมาดูต่อนะฟิชเชลนะ ฟิชเชลว่าแปดสิบสตริงเนตว่าเจ็ดสิบ ยังอัพไม่เต็มนะ มีธนูโอ้มีธนูใหม่ขัดห้าแล้วด้วย ขยันจังเลย <laughs> ขยันเล่นจัดจัด artifact เป็นเซตเออ Emblem Gladiator เดี๋ยวนะ artifact ยังไม่ได้อัพนี่นะฟิชเชล ซี หก นะครับพรสวรรค์ก็โอเค แต่ว่าดูเหมือนไม่มี artifact ใส่นะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นก่อน คุคิคุกิชิโนบุนะ Festering Design เหรอ มีฟาวเนียนไหมอะฟาวเนียนมีแต่อยู่ที่เบนเน็ตเฮ้ย มีดาบนี่ด้วยนะ ดาบใหม่นะ ดาบเนี่ยดีนะ จะบอกให้ หลังจาก trigger ไอปฏิกิริยาต่างๆ เนี่ย มันจะมีไอ leaf อะไรอะ leaf leaf เนี่ยออกมานะครับ แล้วเวลาเก็บเนี่ย จะได้ buff หกสิบ อี เอ็ม สิบสอง วิ อันนี้ขัดหนึ่งนะ ก็คือมัน buff อี เอ็ม นั่นแหละ ไว้ง่าย ได้ทั้ง Energy Recharge ได้ทั้ง อี เอ็ม เหมาะกับหลายตัวนะ ผมว่าชิโนบุก็ใส่อันนี้ได้นะ โอเค ชิโนบุเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เล่นกับตี้ไม้คอนเล่กับ Tighnari ได้ดีมากๆ เพราะมันแปะสายฟ้าให้ตลอดเลย ดีมากๆนะครับ ชิโนบุเวลสี่สิบเองอันนี้ใส่เซต heal ด้วยนะ ซี หนึ่ง นะพรสวรรค์ยังไม่ได้อัพอ่ะดูต่อก่อน อ่าจงหลีถือหกเจ็ดใส่ Tenacity แบบเต็มหมดแล้วนะครับ หกเก้าสิบโอเค เลือดสี่หมื่น มีคาซึฮะด้วยเวลเก้าสิบเช่นกัน มีดาบประจำตัวด้วย ใส่เซตสี่ลม คาซึฮะ ซี หนึ่ง ด้วยนะครับ หนึ่งเก้าแปดโอเคได้อยู่ มีเซียวด้วยครับเซียวถือหกเจ็ดเวลเก้าสิบ artifact แหว่งแหว่งนะ artifact แหว่งๆแต่ถ้วยดูดีอยู่ หมวกก็ดูดีเลยคือเหมือนออฟรองดูดีแหละ แต่ว่าไอตัวเซตหลักเนี่ยไม่ครบนะครับ เอ่อหกสิบเอ็ดสองร้อยเอาเรื่องอยู่เซียว Energy Recharge ใช้ได้ด้วยร้อยสี่สิบ โอเค ต่อไปยูล่าเซียวถ้าจะเล่น ไอ ดี นี้เล่นกับใครเนี่ยเซียว เล่นคู่กับจงหลีเบนเน็ตเหรอ จงหลีเบนเน็ตโมนาอะไรอย่างงี้ได้ไหม <laughs> มีเฮโซด้วย ไอดีนี้ตัวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เออยูล่านะ ยูล่าถือเพลเฟลมโอเคยูล่า ซี หนึ่ง ด้วย ทำไมมันมีกลุ่มดาวหลุดมา หลุดแบบหลุดแหว่งๆมาเนี่ย พัทยา ซี หนึ่ง ยูล่า ซี หนึ่ง มีเย่หลันด้วยนะครับ เย่หลันถือฟาวเนียสวอร์โบ ใส่เซต emblem ที่ไม่เต็มเซตทำไม ไอ ดี นี้ artifact มันดูแหว่งๆวะ โอ้ นี่ไง artifact น้อยมากเลยอะดูดินาฬิกาเปิดมามีสิบอันเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเห็นไหมอันนี้นาฬิกาหมด ไอ ดี แล้วอะน้อยมากเลยนะครับสำหรับ ไอ ดี ที่ตัวเยอะขนาดนี้นะ ถ้วยเนี่ยก็มีถ้วยไฟแต่ว่าไม่ตรงเซตนะ นี่ถ้วยน้ำไม่ตรงเซต หูยอันนี้ถ้วยน้ำตรงเซตโคตรดีนะ Scarlet Vessel Hydro Damage Bonus เนี่ย อันนี้ถ้วย เอช พี ถ้วยไฟ ไม่ค่อยมีถ้วย damage ธาตุด้วยซ้ำอ่ะคือดูๆไปนี่แบบถ้วย damage ธาตุแค่หนึ่งอันสองอัน สามอันสี่อันห้าอัน ห้าอันเองนะ นับของเบนเน็ตไปด้วยเนี่ย โอ้โห อืม ไปได้อีกเยอะเลยเรื่อง Artifact ไอ ดี นี้ฟาร์มได้อีกเยอะเลยนะครับ เย่หลันนี่ยังแหว่งอยู่เลยอะ เอาไงเนี่ย ต้องเอาของเซียงหลิงมาหรือเปล่า นาฬิกา Attack เปอร์เซ็นต์นี่ดูขาดแคลนสุดๆอะแต่เย่หลันนี่รู้สึกจะใส่นาฬิกา เอช พี นะ ก็ไม่มีใส่เหมือนกันนะ นาฬิกา เอช พี ไม่มีใส่ เอออาจจะต้องไปใส่นาฬิกา Energy Recharge แทนหรือเปล่า หรือแย่งจงหลีมาใส่ก่อน เออ นาฬิกา เอช พี อันอื่นมีไหมอ่ะ อาจจะต้องแบบเนี่ย อัพอันอื่นมาเล่นไปพลางๆก่อนแล้วที่มันบวก เอช พี เนี่ยเนี่ย มีบางอันบวก เอช พี เนี่ย อัพมาให้เย่หลันใส่ได้นะครับเนี่ยเนี่ยอันนี้ โอเค แต่ว่าโอ้โหแต่ก็มันก็ไม่ได้สี่ emblem ด้วยอะจริงๆเย่หลันควรใส่อันนี้นะ เนี่ยควรใส่อันนี้จะได้ครบสี่ emblem เห็นไหม สี่ emblem แรงขึ้นเยอะนะเย่หลันคือแรงจาก อี อาร์ อยู่แล้วนะ แล้วก็หา นาฬิกาบวก เอช พี มาใส่อันนึงก็โอเคละ ประมาณนี้นะสำหรับเย่หลันนะ เย่หลันเนี่ยผมผมอวยเลยว่าเป็นตัว top top ที่ ไอ ดี เนี้ยน่าปั้นมากนะครับ เพราะในอนาคตเนี่ยมันก็เล่นกับตี้ไม้ได้ มันแปะน้ำได้อะไรเงี้ยใช่ไหม มันไปเล่นกับตัวไฟก็ได้นะ ไปเล่นกับคาซึฮะก็ได้ ไปเล่นกับเซียงหลิงอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน คือน่าปั้นสุดๆไปเลย สำหรับเย่หลัน ไอ ดี นี้นะ แอบดูซิงชิวแป๊บนึงว่าซิงชิวอยู่ยังไง โอเคซิงชิวไม่ได้ปั้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นยิ่งดีเลยคือปั้นเย่หลันตัวเดียวพอ จะได้ไม่ต้องปั้นซ้ำตัวเยอะนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้แนะนำมากๆเลยว่าว่าอยากให้ปั้นเย่หลันนะครับ แล้วก็มีฟาโวอยู่แล้วด้วยก็นั่นแหละนาฬิกา เอช พี ไป น้องคลีนะ ไอ ดี นี้ Artifact อุ้ยอันนี้น่าสนใจตรงที่น้องคลี Artifact เต็มนี่แหละ แต่ไม่น่าจะแบก Abyss ชั้นสุดท้ายได้นะ แต่ว่า เดี๋ยวนะ ถ้าคนเล่นเก่งๆเล่นเนี่ย คลีเย่หลัน จงหลีเบนเน็ตเคลียร์ได้ไหม ผมว่าเป็นไปได้นะแต่ผมว่าเปลี่ยนคลีเป็นเซียงหลิงอะไรเงี้ยก็อาจจะง่ายกว่า แต่คลี ไอ ดี นี้น่าสนใจนะเพราะว่า artifact มันเต็มมากเลยอะ ว่าแต่ crit rate สิบเก้าเองวะ
あれ？
crit rate สิบเก้าเอง crit rate น้อยเพราะว่าเป็นสมุดหัว attack เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นหัว crit damage ด้วย หัว crit rate ไม่มีด้วยนะครับโอ้ ไม่น่าได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะอัตราส่วนไม่เอื้อนะครับในการในการทำ ดี พี เอส นะถ้าน้องคลีเล่น Abyss ไม่ไม่น่าจะเคลียร์แล้วถ้าถ้าเป็นทรงนี้นะ เออแล้วก็ดีลุกนะดีลุกก็ไม่มีของเหมือนกัน เบนเน็ตเบนเน็ตผ่านเบนเน็ตผ่านนะเวลเก้าสิบถือฟาโว มีฉีฉีมีชาเขียวไหนดูเซียงหลิงหน่อย The Cash ขัดห้าเซต emblem โอ้ของเซียงหลิงเต็มวะ artifact เซียงหลิงเต็มทุกอันเลยสามห้าร้อยสามแปดอันนี้พอให้อภัยได้เพราะว่า The Cat เพิ่มอีกสิบสอง เซียงหลิงผ่านนะครับ เซียงหลิง ซี หก ด้วยโอ้โหแบกมากผมมั่นใจว่าเซียงหลิงตัวเนี้ยแบกน่าจะแบกกว่าคลีอ่ะแล้วถ้ายิ่งเลื่อนขั้นนะแล้วอัพ talent นี้ขึ้นอีกนะ ยิ่งเก่งเลยอ่ะเนี่ยผมแนะนำอย่างยิ่งเลยไปถ้าว่างๆไปฟาร์มดอกไม้นี่ซะหน่อยนะเซียงหลิงเป็นตัวไฟตัวหลักของ ไอ ดี ได้เลยนะครับจากจากของที่มีตอนนี้นะโมนาเนี่ย ไอ ดี นี้ไม่ไม่ต้องปั้นก็ได้เพราะว่าไม่ได้มีอายากะหรือไม่ได้มีเออเฉินเหอ เออแนวแนวนั้นนะการยูอะไรเงี้ยมาเล่นด้วยนะโมนาไม่ต้องปั้นเยอะก็ได้นะ เออซูโครสก็ไม่ต้องปั้นเยอะก็ได้มีคาซึฮะแล้ว เออเฮโซ ไม่ได้ปั้นอยู่แล้วนะครับ ผมเห็นโยมิยะเว็บเว็บอ่ะเออใช่ไหม นี่ไง โยมิยะเวลห้าสิบนะครับถือเทนเนอริงเพานี่คือมีอาวุธประจำตัวด้วยนะเนี่ย เถื่อนมากนะครับ แล้วก็มีเซตชิเมนาวะไหมดูสิ เออมีขนนกมีดอกไม้ ไม่มีนาฬิกากับถ้วยนะ แล้วก็ไม่มีหัวด้วยก็ถ้าจะปั้นโยมิยะก็ต้องฟาร์มเพิ่ม โยมิยะ ไอ ดี นี้เนี่ยก็น่าสนใจมากๆที่จะปั้นขึ้นมาเพราะอะไรเพราะเหตุผลเดียวคือเพราะมีอาวุธนะแล้วโยมิยะถืออาวุธเนี่ยโคตรแรงแบบ โคตรแรงนะแต่ว่ายังไม่ได้ปั้นใช่ไหม อันนี้เอาไว้เอาไว้หลังๆก็ได้ถ้าอยากไว้ตัวอื่นก่อนไปปั้นตีไม้เต็มก่อนแล้วค่อยย้อนมาปั้นโยมิยะก็ได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ ไอ ดี นี้นะหลักๆตอนนี้เหมือนมีสองตี้คือตี้ตี้เซียงหลิงเป็นตี้ไฟตี้หนึ่งแล้วก็ตี้
知識の価値
Tighnari เนี่ยอีกตี้หนึ่งซึ่งดูเนี่ยการเคลียร์ Abyss เนี่ยไม่น่าจะง่ายนะ
単純。
ได้กี่ดาวเนี่ยไหนดูสิโหได้หกดาวนะครับ ผมคิดว่าผมถือว่าเยอะนะผมคิดว่าถ้าผมเล่นเนี่ยอาจจะไม่ได้มากกว่านี้แล้วนะ เพราะว่าด้วยด้วยไอดีนี้เนี่ยมันเต็มอยู่ไม่กี่ตัวเองอะคือ
金で測れるものじゃない。
ไอ ดี เนี่ยพี่ติ๊กต้องแบกแน่ๆไม่ได้หมายถึง ไอ ดี นี้หมายถึงตี้นี่นะพี่ติ๊กต้องแบกแน่ๆอีกตี้หนึ่งก็อาจจะเป็นเซียงหลิงเย่หลัน combo กัน เออก็จะเป็นเป็นแนวเนี้ยเป็นตี้นี้แหละจะเปลี่ยนโยมิยะเป็น เปลี่ยนโยมิยะเป็นเซียงหลิงแทนนะครับก็จะประมาณนี้นะ
槍に磨きをかけるよ。
ตี้นี้เล่นได้โหดเลยแล้วก็ จริงๆตี้พี่ติ๊กเนี่ย เปลี่ยนหนึ่งตัวเป็นคาซึฮะก็ได้นะ อย่างตี้เนี่ยเอออาจจะอาจจะอาจจะนะผมไม่แน่ใจนะ เปลี่ยนชิโนบุเป็นคาซึฮะได้ไหมแต่ว่ามันก็จะขาดตัวฮิวอะไรเงี้ย คือตี้เนี่ยตอนนี้มันมันเหมือนเป็นตี้ที่ค่อนข้างดีที่สุดสำหรับสำหรับธาตุไม้อะแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยมันก็ยังไม่ได้แบบแรงขนาดนั้นนะยิ่งคอนเล่เวลสี่สิบ ชิโนบุเวลสี่สิบฟิชเชลก็อาวุธเวลเจ็ดสิบ artifact ไม่มีอะไรเงี้ยก็จะพากันเบาลงไป เออธาตุไม้ถ้าไอดีนี้จะจัดให้แรงที่สุดตอนนี้เหรอ ต้องฟิชเชลก่อนอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเล่นตี้เนี่ยให้โหดอ่ะ เออผมคิดว่าฟิชเชลเนี่ยคือ priority สำคัญมากนะเพราะ Tighnari เนี่ยเต็มแล้ว คอลเล่เนี่ย artifact ก็เต็มแล้วถูกไหม แค่อัพแค่อัพตัวตามมาไม่น่ายากดูจากความสามารถของเจ้าของไอดีในการปั้น Tighnari เก้าสิบได้นะครับน่าจะมีการวิ่งเก็บของที่ไม่ธรรมดาอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโฟกัสฟิชเชลเลยอัพ stinglet ให้เต็มนะ เลื่อนขั้นนะครับเลื่อนขั้นนะแล้วก็หา artifact ให้ด้วยนะขอเป็นเซตโจมตีสองเซตก็ได้นะไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะเห็นชิเมนาวะเอาจริงมันใส่ได้นะ นี่ไงมีมีขนนกอันนี้อยู่อะ จริงถ้ามีอันนี้ใส่อันนี้ก็ได้เหมือนกันเออมีไหมถ้วยไฟฟ้า โอ้ ยังไม่มีอันดีๆเลยแฮะ อันนี้ก็ไม่ดี เออขนนกดอกไม้ อ่ะมีแค่อันเดียวยังไม่ได้นะ เออไหนดูที่มีถ้วยไฟฟ้าอะไรบ้างเซตไหนบ้าง อ่านี่ไง มีถ้วยไฟฟ้าเซตชิเมนาวะอยู่นี่ของดีเลยโอ้โหนี่ อุ้ยนี่ก็ดีเหมือนกันโอ้ยนี่ดีกว่าอีกอันนี้ดีกว่านี้อีกเพราะอันนี้ดีสองอัน อันนี้ดีสามอัน โอ้โหดีจัดอันเนี้ย เออดอกไม้นี่เฉยๆนะ เออ ผมว่าฟิชเชลเนี่ยใส่เป็นสองชิเมนาวะแล้วก็สองกาเดเตอร์ดูเหมาะสุดเนี่ยเอาชิเมนาวะเปล่าๆมาใส่ ใส่หนึ่งอัน ใส่สองอัน อ่าแล้วก็อีกอีกอันนึงเนี่ยเป็น กลาดิเอเตอร์อีกสักชิ้นหนึ่ง โอ้ไม่มีเลยเหรอ อ๋อนี่ได้นี่นาฬิกา อี เอ็ม เนี่ยมี crit rate attack เปอร์เซ็นต์อันนี้ได้เลยนะโอ้นี่จงจงใจเก็บไว้ใช่ไหม อันนี้ดีมากเลยนะเพราะฟิชเชลที่เล่นตีสายฟ้าเนี่ยผมคิดว่านาฬิกา อี เอ็ม ไม่แย่นะมันแบบได้ damage ตอนทำปฏิกิริยาพอสมควรดีเลยแหละ ประมาณนี้เนี่ยก็ครบละ หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็หาหมวก crit rate ให้หมวก crit rate เซตเซตไหนก็ได้นะครับ เออเนี่ยก็แย่งหมวกมาสักคนอันนี้เนี่ยโอ้ยมีหมวก crit rate ไม่มีเจ้าของเถื่อนๆอยู่อันนึง อันนี้ไม่ใช่ของ Tighnari เหรอวะเนี่ยโอ้หมวกขนาดดีขนาดเนี้ย แล้ว Tighnari ใส่อะไรอะ โอ้ Tighnari ไปใส่ crit damage โอ้ โอ้หกสองเปอร์เซ็นต์ โอเคโอเคมันก็ดูสมดุลแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นอันเมื่อกี้น่าจะเป็นของฟิชเชลได้เลยอ่ะโอ้โหโคตรแรงอ่ะ เนี่ยโอ้โหโหมดนี้เถื่อนมากอ่ะ เนี่ยโอ้โหดูดีเลยอ่ะ เนี่ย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 อัพอัพชุดนี้ให้เนี่ยโบยี่สิบเนี่ยฟิชเชลเทพเลยผมมั่นใจนะว่าตีเนี่ยจะแรงขึ้นแบบแรงขึ้นเยอะมากถ้าฟิชเชลเต็มนะ แล้วชิโนบุก็แค่แบบแค่อัพเวลนิดหน่อยอัพตัวฮิลก็ได้แล้วแล้วชิโนบุไม่ต้องปั้นเยอะนะ เอออ่ะผมลองอัพให้สักอันได้ไหม เฮ้ยผมลองอัพถ้วยนี้ให้ดีกว่านี่ผมอัพบวกสี่ให้นะ ผมอัพบวกสี่ให้จะได้เป็นการประเดิม เว้ยแต่ว่าเขาไม่มีประสบการณ์ใน artifact เลยถ้างั้นไม่อัพให้แล้ว <laughs> เอ้ยเอาจริงพวกนี้ก็ใช้ได้นะหมด นะขอขอค่อยๆคัดก่อนนะ เออ แต่ไม่เอาอ่ะเผื่อเจ้าของไอดีจะเก็บไว้ไปแบบไปอะไรอะคราฟอะเนอะของเขาน้อยอะไม่อยากใช้แต่ว่าประมาณแหละโอเค อ่ะไอดีนี้ก็จัด artifact ให้ ให้เยอะเลย ให้เยอะเลย เอ่อ ฟิชเชลเต็มชิโนบุ ชิโนบุเอาจริงผมคิดว่าเอาใส่เซต Tenacity น่าจะตอบโจทย์สุดอะเซตนี้นะครับเซตนี้นะแต่ว่าก็ไม่เยอะโอ้โหไอดีนี้ขาด artifact มากเลย เล่นมาเนี่ยนี่เพิ่งเล่นเหรอเนี่ย เอ อาร์ ห้าสิบเจ็ด ก็ไม่ได้เพิ่งเริ่มเล่นนะผมเล่นมาตั้งแต่เกมเปิด เดี๋ยวมีดาบ Festering Design เล่นมาตั้งแต่เกมเปิดทำไม artifact น้อยน้อยกระจิตลิดขนาดนี้วะเนี่ย อันนี้ผมใช้คำว่า artifact กระจิตลิดได้เลยนะคือเทียบกับ ไอ ดี ที่เคยรีวิวมานี่เหมือน ไอ ดี มือใหม่เลยนะมันน้อยมากเลยอะแบบเหมือนไม่เคยฟาร์ม artifact เลยอะ แบบเนี้ยที่เต็มมีมีใครบ้างมีคลีมีพวกเย่หลันเซียงหลิง สองตัวนี้เองที่แบบ artifact เต็มเนี่ยแบบหนึ่งตี้อะ ทาซึฮะอีกตัวหนึ่งอะ มีเซียวอีกตัวหนึ่ง แต่ก็ไม่เต็มนะไปผมว่าไปฟาร์ม artifact ให้เขาหน่อยดีกว่าเราม
失敗を恐れないで。失敗を重ねる。
ี เรซินให้เล่นไหมเดี๋ยวดูสิเฮ้ย นี่เป็นไอดีแรกที่มีอัดเม็ดรออยู่ให้เราเล่นหนึ่งโอ้ผมขอละผมขอใช้สักเม็ดผมขอใช้สักเม็ดแล้วกันนะมา
学びの。
เดี๋ยวผมฟาร์มถ้วยไม้ตรงเซตให้ Tighnari มาเรามาลองใช้ตี้นี้ลงดัน artifact กันนะครับผม Let's go ชิโนบุเปิดคอลเล่ปลาบูมแมลงนี่แล้วก็เอ้ยอี
見えないだろ。
นี่
主練満員だよ。
เบิร์ไปเลยแรงแค่ไหนปับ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 อุ้ยเฮ้ยเลขเยอะอยู่นะสองหมื่นสอง ดอกหลักสองหมื่นสองนะโอ้ยใช้ได้อะใช้ได้เลยอะ ชิโนบุออกมาฟิชเชล ควิกเก้นโอ้โหปฏิกิริยาดีมาก
一応目を覆えば。
ป้าบเขาให้ป้าบเก้าเวทสองหมื่นหกนะฮะ
音が聞こえる。
มีนกแปะสายฟ้านี่ไงปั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 ง คอเล่รถตั้นไหม นี่ปลากัญชา
よっ。
ยิง ยิง โอ้เชื่อแม่งยิงไกลมาสวนเราได้ด้วย โอ้โหเรียบร้อย
ついてきて。
นี่เบิร์ดจบหน่อยเบิร์ดจบหน่อย
主練満員だよ。
ปั๊บเรียบร้อยโหเฮ้ยได้เนี่ย ได้เนี่ยโอ้โหเอา เอาผมทำชินุบุตายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ชินุบุตายไปแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรเราจะใช้เรซินอัดเม็ด พระเจ้าประทานพรให้แก่ไอดีนี้เถอะส่งถ้วยธาตุไม้มาให้ Tighnari เขาทีมันจะได้แรงกว่านี้ ถ้วยไอแท็กมันแรงไม่เท่าเฮ้ย ได้ถ้วยสองอัน Dendro damage ผมขอ Dendro damage ผมได้ ดี อี เอฟ ดี อี เอฟ สองอันด้วยคือแม่งให้ความหวังทำไมวะเนี่ยคือแม่งออกถ้วยสองชิ้นแล้วแม่ง ดี อี เอฟ เนี่ย ให้ความหวังทำไมวะ อีกรอบได้ไหมเอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งขอผมขออนุญาตใช้เรซินอีกยี่สิบ ถ้วยท่านไม้ออกหน่อยดิ ถ้วยท่านไม้ โอ้ได้ดอกไม้ได้ดอกไม้ไม่ค่อยดีมาอันนึงนะฮะโอเคพอละพอละ พอละอย่างน้อยผมเจิมไปแล้วก็ไปฟาร์มต่อนะฮะสู้ๆสู้ๆครับ ต้องเกลือมากกว่านี้นะไอดีนี้ยังผ่านเกลือมาน้อยไปหน่อย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะกับการรีวิวไอดีคุณชายเขียวนะครับชอบความอวยติ๊กสุดๆเลยนะก็ขอให้ตีไม้เนี่ยเก่งกาจขึ้นเรื่อยๆนะครับปั้นคนเล่ปั้นฟิชเชอร์ปั้นชินบุเต็มเมื่อไหร่เนี่ยตีนี้เนี่ยก็จะทรงพลังกว่าเมื่อกี้อีกนะครับคือข้ออย่างหนึ่งเวลาเล่นเนี่ยมันต้องยิงมอนที่แบบติดท่าสายฟ้าอยู่ใช่ไหมอย่างเมื่อกี้คือบางทีผมก็เล่นมั่วๆไปมันก็ไม่ได้ติดต้องดูว่าฟิชเชอร์มันยิงใส่นกอ่ะมันยิงใส่ตัวไหนอยู่แล้วพยายามยิงตัวนั้นหรือไม่ก็ต้องเอาไอ้ skill E ชิโนบุเข้าไปถูถูมอนหน่อยนะคือให้มอนติดสายฟ้าตลอดเวลาอัดธาตุไม้เข้าไปเนี่ยมันจะได้แรงขึ้นนะอันนี้คือแบบวิธีเล่นตีนี้ง่ายๆเลยให้ให้มอนมันติดออร่าธาตุสายฟ้าตลอดอ่ะ ก็จะแรงขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ไอ ดี นี้ก็อย่างเดียวแหละที่เหลือคือถ้า Artifact ดีๆมามากกว่านี้เมื่อไหร่เนี่ยเทพแน่นอนนะแค่นี้เลยนะครับก็ขอให้ไปเกลือเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ลาก่อยก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายวู้